ครับกราบสวัสดีขอรับกับผมครูโบ้ปืนพกนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่สนามยิงปืนนินอันดามันกระบี่นะครับแล้วก็โกเคียงนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ โกเคียงทาครูโบ
ครับ
อันนี้ปืนยี่ห้ออะไรขอรับ
ปืนยี่ห้อ Staccato ครับหรือ STI
แบ็ค STI
กระสุนจริง
เดี๋ยวเราจะมาลองดูลองใช้กระสุนหัวทองแดงกระสุนจริงดูนะครับ
สนจริง
ดูซิว่าจะเป็นที่กระสุนหรือเป็นที่คน แต่ดูแล้วน่าจะเป็นที่คนนะครับ
<laughs> เมื่อกี้กระสุนซ้อมโดนไป 10 โดนไป2
ลองดูนะ 2 นัด 2อันนี้ 10 ต้อง
นี่จะลองกระสุนจริง
ใส่ไม่โดนต้องไม่โดนสักนัดเลย
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่อาจจะโดน
ครับ
4-5 นัดก็ได้
ครับ ลองดูนะครับ
โดนโดน
โดน เข้า ต่ำใหญ่ต่ำนิดนึง
พลาด
ต่ำนิดเดียว
ทำหมดเลยนะ
รอด เลย ต่ำนิดเดียวเหมือนกัน เพื่อสูงเลย โดนกลาง
โดน 2
โดน
3
อย่างที่เดิมสูงขึ้นนิดนึงยังได้ โดน
4 5
มือหลุดมือหลุด
5 นัด
อายุมากนะครับยิงนานมือนี่ <laughs> มือจะเป็นอัมพฤกษ์นะครับ
ไม่เยอะ
รอแป๊บนะครับ
โดน
6
โอเค6นัดนะครับ
แสดงว่ากระสุนจริงมีผล
มีผลนะครับ
กระสุนจริงมีผลเพราะว่ามันวิถีไปตรงเลย
ไปตรงนะครับก็ขอบคุณเจ้าของปืนนะครับโกเคียงนะครับนะครับ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ